ในยุคที่โลกต้องการผู้นำการเปลี่ยนแปลง คุณรู้หรือไม่ว่า คุณมีศักยภาพด้านไหน แล้วจะค้นหา สิ่งเหล่านี้ ได้อย่างไร ค้นหา ตัวตนของคุณ ไปกับเรา เว็บไซต์วิศวกรสังคม ค้นหาตัวเองได้ง่ายขึ้น ค้นหาบุคลิกภาพที่เป็นตัวคุณ ค้นพบอาชีพที่เหมาะสมกับคุณ ผ่านการวิเคราะห์ที่หลากหลาย พร้อมคำแนะนำในการพัฒนาตนเอง วิศวกรสังคมจะบ่มเพาะคุณ และช่วยค้นหา ศักยภาพในตัวคุณ ด้วยเครื่องมือวิศวกรสังคม โดยการเรียนรู้แบบข้ามศาสตร์ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง และใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานการเรียนรู้ กระบวนการเหล่านี้จะหล่อหลอมให้คุณเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน นักสร้างนวัตกรรม เมื่อทั้งสี่บทบาทนี้ทำงานร่วมกัน จะเกิดพลังสร้างสรรค์ที่สามารถขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้า อย่างมีความหมายและยั่งยืน ค้นหาตัวตนของคุณไปกับเรา เริ่มต้นค้นหาตัวตนของคุณได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราชภัฏโซเชียลเอนจิเนียร์ ดอท ยู ดี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วิศวกรสังคม สร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์อนาคต